สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวโซเชียลมีเดียนะครับทั้งช่องทาง Facebook และช่องทาง YouTube รวมถึงช่องทาง TikTok นะครับในชื่อ โต้งเต้งนะครับ Facebook B O O N N U M T H O N G บุญนำโต้งนะครับแล้วก็ YouTube พ่อลูกอมยิ้มนะครับ วันนี้ หลังจากเมื่อวานที่พบกันในคลิปนะครับเกี่ยวกับความสุขเล็กๆหลังบ้านนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกนะครับสำหรับคนรักษาป่าป่าก็รักคนนะครับ ก็รู้สึกว่าวันนี้ มีแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งก็คือว่า จริงๆแล้วในช่วงที่ทำคลิปมานะครับถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าผมพยายามแนะนำไม้ตระกูลถั่ว นะครับซึ่ง เป็นไม้ที่ ทั้งให้ประโยชน์ในแง่ของเนื้อไม้ นะครับผลที่รับประทานได้ยาสมุนไพร และที่สำคัญก็คือเป็นไม้ที่ ช่วยตรึงไนโตรเจนในอากาศนะครับทำให้ ดินอุดมสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงพยายามที่จะแนะนำมาแนะนำไม้ตระกูลถั่วพวกนี้ให้มากที่สุดนะครับ ทั้งไม้เนื้อแข็งเนื้ออ่อนนะครับและวันนี้ก็เป็นอีก วันหนึ่งที่ผมจะแนะนำไม้ตระกูลถั่วนะครับซึ่งไม้ตระกูลถั่ว ในวันนี้เนี่ยเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ส่งพุ่มแผ่กว้างนะครับดอก ผมว่าหลายคนคงเคยเห็นออกดอกในช่วงปลายมีนาถึงเมษาผลเป็นฝักคล้ายถั่วแบนนะครับยาวผลสีเหลืองอ่าผลสีเขียวใหญ่นะครับเนื้อในผลเนี่ยอร่อยนะครับรสหวานแล้วก็สำคัญคือดอกสี แดงส้มเหลืองก็มีบ้างนะครับ เป็นไม้ที่จริงๆแล้วผมเคยแนะนำผ่านคลิปหลายคลิปแล้วไม้ต้นนี้นะครับไม้ในวันนี้ก็คือต้นนี้ครับ อุ้ยมีหญ้าแห้วหมูมาด้วย เนี่ยครับ เห็นไหมครับทรงพุ่มแผ่กว้างนะครับ ใบประกอบขนนกนะครับ ไม้ที่ว่านี้ก็คือหางนกยูงฝรั่งนะครับเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือหางนกยูงฝรั่งเป็นไม้ประจำมหาวิทยาลัยที่ผม จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับคือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับหางนกยูงฝรั่งนะครับแล้วก็เพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับเพลงพระราชทานยูงทองนะครับ ทำให้ผมนึกถึงต้นไม้ต้นนี้ ไม้ต้นนี้เป็นไม้ไม้ชนิดนี้นะครับหางนกยูงฝรั่งเนี่ยเป็นไม้ โตเร็วนะครับใช้เป็นไม้บุกเบิกได้แต่เนื้อไม้ไม่ค่อยแข็งนะครับ เนื้อไม้ก็จะอ่อน เป็นโต อย่างที่บอกเป็นไม้โตเร็วรอบตัดฟัน จริงๆ ห้าถึงสิบห้า ปีนี่ใช้ประโยชน์ได้นะครับแต่ก็ไม่มากเพราะเนื้อไม้เขาไม่แข็งแรงส่วนใหญ่ปลูกเป็นไม้ให้ร่มเงานะครับไม้ ประดับไม้ดอกนะครับไม้ที่ทำให้สวยงามนะครับแล้วเราเห็นส่วนใหญ่ก็คือตามสถานศึกษานะครับแต่ที่สำคัญคือนี่ครับตัวใบแล้วก็รากเขาซึ่งรากเขาเป็นไม้ตระกูลถั่วจึงตรึงไนโตรเจนลงดินนะครับส่วนใบก็เป็นปุ๋ยบำรุงดินที่ดีนะครับสำหรับต้นหางนกยูงฝรั่งนะครับความดีของเขาความคุณสมบัติของเขาที่ดีอย่างหนึ่งก็คือความสวยงามนะครับของดอกที่ออกในฤดู ร้อนนะครับช่วงเมษาปลายมีนาต่อเมษานะครับแล้วก็อาจจะทั้ง ฤดูอ่าทั้งเดือนเมษานะครับผลเขาเนี่ยยาว แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือหักโค่นง่ายรากเขาไม่ลึกนะครับแล้วก็ โดย รวมถึงกิ่งนะครับเขาหักโค่นง่ายโดนลมแรงๆเนี่ยหักหักละ จึงเป็นไม้ที่แนะนำให้ปลูกบำรุงดินแล้วก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับให้ร่มเงามากกว่าแต่อย่าปลูกใกล้บ้านนะครับหลายที่จึงนิยมมาไปปลูกในสถานศึกษาเพราะเขาโค่นล้มง่ายนะครับอย่างที่บอกแล้วก็ผุง่ายนะครับเนื่องจากเป็นไม้เนื้ออ่อน ก็อย่า อยากให้ ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เนื้ออ่อนหรือเนื้อแข็งก็เป็นไม้ที่สามารถปลูกให้คุณค่าต่อ ป่าได้นะครับยิ่งถ้าเขาปลูกเยอะๆนะหางนกยูงฝรั่งเนี่ย เขาจะ ออกดอกสวยมากบางต้นนะครับใบร่วงหมดมีดอกสีแดงออกเหลืองออกส้มเนี่ยสวยจริงๆในช่วงนั้นนะครับเป็นไม้ที่ทำให้ผมคิดถึงมหาวิทยาลัยที่ให้การศึกษาประสิทธิ์ประสาทวิชาผมนะครับ แล้วก็ หวังว่าจะเป็นไม้บุกเบิกชนิดหนึ่งที่เหมาะแก่การนำไปปลูกในพื้นที่แห้งแล้งพื้นที่ที่ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เพื่อบุกเบิกนะครับแล้วก็ส่วนการวิธีการดูแลรักษาก็พยายามให้เขาโตได้ยาวกว่านี้สักนิดหนึ่งแล้วก็ปลูกในช่วง เลยต้นฤดูฝนมานิดนึงเพื่อให้ดินไม่ชุ่มน้ำมากแล้วรากเขาจะได้ไม่เน่านะครับก็เป็นไม้บุกเบิกที่ดีถึงแม้จะเนื้อไม้ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำในส่วนของหางนกยูงฝรั่งเหตุผลที่สังเกตนะครับถ้ามีคำว่าฝรั่งเนี่ยแสดงว่ามันจะมีของไทยด้วยลองดูถ้ามีเวลาผมจะหาไม้หางนกยูงไทยมาให้ดูอันนั้นก็เป็นไม้ประดับอย่างหนึ่งเป็นสมุนไพรด้วยนะครับวันนี้จบ การแนะนำนะครับไม้ตัวนี้นะครับคือหางนกยูงฝรั่งไม้วงถั่วบำรุงดินที่ดีไม้ดอกที่ดีไม้ดอกที่สวยนะครับคนรักษาป่าป่าก็รักคนร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่ออนาคตของโลกลูกหลานและตัวเราเองนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับทั้งสามช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี ต่อไปวันนี้หางนกยูงฝรั่งสวัสดีครับ